สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง monster ที่กำลังจะเป็นโถงเร็วๆนี้นะครับ ประจำเดือนสิงหาก็คืออนุบิสธาตุลมนะครับ เนื่องจากว่าพอได้ทราบข่าวมาปั๊บผมรู้สึกดีใจนะ ที่ผมจะได้กินอนุบิสธาตุไฟเต็มแล้วทุกคน แต่ต้องบอกก่อนว่าอนุบิสธาตุลมไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะ ก็เก่งอยู่ แต่ว่าการใช้งานของน้องเนี่ยจะเป็นเฉพาะทางนิดนึงนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ค่อยถนัดเกี่ยวกับ monster เฉพาะทางสักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะแต่ว่ายอมรับก่อนนะว่ามันเก่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบาย skill แต่ละ skill กันว่าเป็นยังไงบ้างอนุบิสธาตุลมเนี่ยเป็น monster สาย damage นะครับผมแนะนำให้ทำเป็นเชิง damage ถึกๆนะครับเพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างป่วนมากๆเลย skill ที่หนึ่งของน้องครับเป็นการโจมตีครับสองครั้งมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ในการห้าม heal สอง turn นะครับผมก็ไม้กางเขนสอง turn นั่นเอง skill ที่สองครับผมจะเป็นการโจมตีเป้าหมายนะครับผมสามครั้งนะครับการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะมีโอกาสนะครับผมติดสถานะเหม่อลอยสถานะเหม่อลอยคือสถานะที่ทำให้ศัตรูติดตัวไม่ทำงานนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะติดสถานะประทับตาสถานะประทับตาก็คือจะทำให้ damage เข้าแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่ว่าจะเบากว่าเกราะแตกนะครับก็คือเกราะแตกสมมตินะเกราะแตก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประทับตาจะอยู่ที่สักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นอันนี้ส่วนตัวผมไม่ทราบข้อมูลแน่ชัดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือมัน มันอยู่สอง turn นะครับแล้วก็ skill เนี้ยถ้าสมมติว่าเลือดของศัตรูน้อยเท่าไหร่นะครับ damage ก็จะแรงขึ้นเท่านั้นนะครับเป็นตัวที่เก่งมากๆถ้าเลือดศัตรูน้อยนะครับเกินหลังขึ้นหลอดไปเนี่ยน้องคือตีแรงมากเคยเจอใน Sig War ครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกว่าถ้าแต่ตีขนาดนี้เอาเกมไปเล่นคนเดียวก็ได้นะเออคือน้องเนี่ยเป็นตัวที่เล่น อี เอ็กซ์ ได้ดีมากนะครับเคยเจอ Rune อี เอ็กซ์ Will เนี่ยหรือเป็น อี เอ็กซ์ Nemesis เนี่ยเรารู้สึกว่าเก่งมากนะครับการใส่ อี เอ็กซ์ Nemesis เนี่ยมันมีข้อดีคือมันจะไปบวกกับ skill passive ครับ skill passive ของน้องครับผมถ้าในกรณีที่น้องตายไปนะครับมันจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาพร้อมกับเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เกจจะขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพูดง่ายๆว่าเกจเต็มแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะขึ้นมาแทรก turn อ่าศัตรูนะครับมันเป็นการเต็มเกจให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จริงครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องการต้องการการเรียง speed ของฝั่งตรงข้ามด้วยถ้าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามแบบ อ่า damage เออเขาเรียกว่าเกจเต็มจริงๆอ่ะมันก็ไม่สามารถแทรกได้นะครับไม่ใช่ไปโผล่มาปั๊บแล้วแทรกนะไม่ใช่นะครับผมอ่าแล้วก็ถ้าเราใส่ Nemesis ด้วยเนี่ยคือถ้าสมมติในกรณีที่ศัตรูฆ่าเราตายปั๊บเนี่ยเกจเราจะเด้งขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเอ่ยแล้วบวกด้วยผลลัพธ์ของ rune Nemesis ด้วยเนี่ยมันทำให้เกจของเราเนี่ยโอกาสที่จะแทรก turn หรือโอกาสที่จะได้เล่นก่อนศัตรูจะมีค่อนข้างสูงมากก็เลยแนะนำเป็นในเรื่องของ อี เอ็กซ์ Neme จะ work ที่สุดนะครับผมแต่ว่า ถ้าทำไม่ไหวก็เป็น X View ก็ได้นะแล้วแต่เลยนะครับอ่ะของพี่นัทนะครับของพี่นัทใส่เป็น View อ่าต้านทานแล้วก็เป็น crit rate นะครับผมเป็นเชิงมอน damage เลยนะแล้วก็มีเลือดนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าผมเล่นจริงๆผมอาจจะเล่นเป็นเชิงแบบป่วนนิดๆนะป่วน damage อะไรประมาณนั้นเพราะว่าตัวนี้ด้วยความที่มันค่อนข้าง support ในตัวมันเองด้วยก็คือตายแล้วเกิดนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างป่วนอย่าง buff ประทับตากับ buff เหม่อลอยเนี่ยมันสามารถเอาไปแก้ทางได้ได้หลายตัวนะครับผมปกติ buff เหม่อลอยเนี่ยเราจะนึกถึง อี ฟีดไฟใช่ไหมเออแต่ว่าตัวนี้สามารถแจกได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องทำ เอ ซี ซี หรือแม่นยำด้วยนะไม่งั้นบอกเลยว่าติดยากพอสมควรนะครับผม โอเค ก็สำหรับตัวนี้นะครับผมผมแนะนำเป็นเชิงแบบ damage แล้วก็อึดๆหน่อยนะครับ แล้วแต่คนจะเล่นนะ ถ้าจะใส่ damage ก็ได้นะครับ แต่ผมว่าเน้นยื้อเน้นยื้อนิดๆก็ก็น่าสนเหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับอนุบิดลมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย